สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอิของวันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะซูมมันจะชัดขึ้นนะครับ นิเคอิชุดนี้เป็น2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับถ้าเช้าเข้าบ่ายไม่ต้องตามนะครับถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ แต่ถ้าเช้าไม่เข้าเบิ้ลทบมาที่บ่ายนะครับนิเคอิผมจะใช้ผลลัพธ์จากแบบจำลองที่3เป็นหลักนะครับ พูดถึงนิดนึงครับเมื่อวานนี้ผมเมื่อวันศุกร์ผมพูดถึงว่าถ้าเลขมันหลุดยังไงท่านก็ต้องเบิ้ลนะครับเบิ้ลเพื่อเอากำไรเพื่อเอาทุนเมื่อวานคืนแล้วก็ยังได้กำไรของวันนี้อยู่นะครับ เพราะว่า มันคือแนวทางของอนาคตนะครับมันคืออนาคตที่ผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะออกอะไรนะครับ มันคือแนวทางถึงแม้ว่ามันจะผิด ค่อนข้างน้อยผิดไม่ค่อยบ่อยถูกเยอะกว่าผิดเยอะนะครับแต่ผมย้ำว่ามันคือแนวทางนะครับเพราะว่าถ้าผมรู้ว่ามันจะออกอะไรเนี่ยผมก็เอาไว้รูดของผมคนเดียวไม่ต้องบอกใครนะครับได้เงินเยอะกว่านี้อีกนะครับ มาดูนิเคอิกันนะครับ นิเคอิแบบจำลองที่3นะครับ ผมจะกดเลขให้ดูด้วยนะครับบางท่านอาจจะไม่แน่ใจเอ๊ะมันใช่คิดอย่างนี้ไหมคำว่ารูดขึ้นลงอะไรแบบนี้นะครับจะได้ เข้าใจกันชัดเจนเลยนะครับ ชุดที่3เป็นเลข377นะครับเลข77นะครับอันนี้71 71 77นะครับ จะตัดมาแค่2ตัวก็พอนะครับเพราะ2 3ตัวมันจะถูกยากครับ ถูก2ตัวนี่คือจะถูกง่ายกว่า77ลบ24นะครับคือ53นะครับ ถึงตัวมันเอง77นะครับแล้วก็ถึง00ถึง01นะครับทุกท่านพอเข้าใจนะครับ77ลบ23ก็คือจะได้ลบ24คือได้53นะครับ แล้วก็77บวก24นะครับก็จะขึ้นไปถึง01นะครับก็คือขึ้นไปถึง00แล้วก็ต่อด้วย01อีกตัวหนึ่งนะครับพอเข้าใจนะครับ ทีนี้ท่านที่เคยถามว่าเอ๊ะถ้าอยากจะรูดสัก ขึ้นลงสัก15ตัว20ตัวนี่มันเป็นไปได้ไหมนะครับลองมาดูผลย้อนหลังกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดผลย้อนหลังต้นปีให้ดูด้วยนะครับอันนี้ลองมาดูกันก่อนนะถ้าเราจะรูดแค่สัก15ตัว20ตัวมันเป็นไปได้ไหมนะครับดูอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเป็นได้เลข65นะครับมันเข้า74แค่9ตัวนะครับ10เข้า01แค่9ตัวนะครับ21อันนี้หลุดนะครับของวันพุธหลุดนะครับ5 58ถ้ารอบเช้าที่73ก็คือ15ตัวนะครับถ้ารอบบ่ายที่69คือ11ตัวนะครับ ต้องมาดูวันนี้ชัดเจนครับ วันศุกร์ที่3นะครับ09นะครับเข้าตัวสุดท้ายพอดีตัวที่24นะครับ09บวก24ได้33นะครับ ทีนี้ถ้าทุนจะรูดน้อยตัวกว่านี้ผมก็ตอบว่าต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวเพราะมารูดได้เลขมันก็มีเข้าอยู่เพียงแต่ว่า ความถี่ในการถูกมันจะ น้อยลงกว่าการรูดตัวเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำคัญจริงๆคือ ถ้าท่านรูดเยอะตัวแล้วมันถูกบ่อยกว่าการถูกคือการได้เงินจากเจ้ามือครับ การที่ไม่ถูกคือการเสียเงินให้เจ้ามือ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะคิดดูแล้วว่า เอ๊ะมันหลุดเดี๋ยวก็เบิ้ลคืนมาก็ได้ครับตรงนั้นต้องใช้วิจารณ์ส่วนตัวได้ครับ เพราะว่า มันก็ไม่ถึงกับมีบางช่วงที่มันหลุด หลายตัวเยอะๆครับเพียงแต่ว่าผมไม่สามารถการันตีได้ 100% ไงครับ ตรงนั้นต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะครับ วันนี้มาดูผลตั้งแต่ต้นปีกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่โอเคมากครับนิเคอิหลุดวันพุธวันเดียวนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับยัง หลุดวันพุธพฤหัสศุกร์เข้านะครับ ก็ยังตีทุนคืนนะครับ จีนเข้าทั้ง5วันเลยนะครับ แล้วก็ตัวหุ้นรอบบ่ายที่เป็น2ตัวล่างนะครับ ก็เข้าทั้ง5วันเลยเหมือนกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็นเหมือนสัปดาห์ขอบคุณพระเจ้านะครับ อันนี้เป็นผลนะครับ มันจะมีผลสะดุดช่วงหนึ่งอยู่ช่วงนี้ครับ ช่วง 14 ประมาณกลางๆเมษายนนะครับ จีนก็สะดุดเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผลมาจากโควิดหรือเปล่านะครับ เวลาเดียวกันอาทิตย์เดียวกันเลยครับ นะครับ ส่วนยอดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนะครับ นิเคอินะครับ มันแบบจองที่3จะ เสถียรสุดนะครับ ผิดอยู่ 28 วันนะครับ ที่เหลือมันก็จะไล่เลี่ยกันอยู่บ้างครับ ตัวที่ผิดน้อยสุดคือจีนนะครับ แบบจำลองที่6นะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ถูกหมดทั้งอาทิตย์ผิดอยู่แค่ 17 วันจากต้นปีนะครับ แล้วเดี๋ยววันจันทร์มาลุ้นผลกันนะครับ นิเคอินะครับ เลขกลางที่ 77 นะครับ